ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ฮ่าฮ่า ดวงนะครับชะตาประจำเดือนตุลาคมสองห้าหกสี่ตรงนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะครับซินแสหมิงขอพูดให้ฟังเลยว่า ดาวได้ย้ายขยับมาทับลัคนาราศีตุลด้วยกันสามดวง แต่ดาวพุธเนี่ยมันจะย้ายมาเกือบๆไปปลายตุลาแล้วเอาเป็นว่าดาว อังคารกับดาวอาทิตย์ย้ายมาก่อนก็แล้วกัน เรื่องของเรื่องก็คือดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคนาราศีตุลนั้นมาจากภพลาภะนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ ขออธิบายเป็นความรู้ให้กับทุกท่านได้เข้าใจว่าคำว่าองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นรเกณฑ์นั้นเป็นโยคเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์หรือ Astrology ดาวใดที่ได้องค์เกณฑ์ก็จะส่งผลให้ ลัคนาราศีนั้นๆนะครับมีความสำเร็จไปตามความหมายของดาวทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยมันมาทับลัคนาราศีตุลได้องค์เกณฑ์มาจากเรือนลาภะ นะครับนั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลนะครับยังจะมี ลาภผลที่ดีการเงินที่ดีอยู่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะว่าเงินจะขาดมือหรืออะไรอ่ะไม่มีทางหรอกเพราะว่าดาวได้องค์เกณฑ์นะสบายใจได้เลย นะครับแล้วก็ไอ้คำว่าองค์เกณฑ์ที่ผมพูดถึงตรงนี้ยังรวมความไปถึงใครที่ทำงานที่ต้องพบปะกับคนหมู่มากชื่อเสียงและเครดิตของคุณยังดีอยู่มากนะครับขอให้สบายใจได้เลยนะนะครับ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีนะครับดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวศุกร์นั้นได้โคจรไปอยู่ในภพการเงิน เป็นปะนะครับ รายจ่ายก็เยอะ นะรายรับน่ะดีอยู่แล้วแต่รายจ่ายก็เยอะ มีเกณฑ์ที่ต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับหมดเงินไปกับการซื้อของที่จำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างบางทีก็ฟุ่มเฟือยเหมือนกันนะครับแต่ว่า ยังไงก็เถอะนะถือว่าการเงินของคุณในเดือนนี้เอาเป็นว่าไม่ต้องหมุนเงินเงินไม่ขาดมือก็แล้วกัน นะ ดาวพฤหัสนะครับได้ย้ายถอยหลังนะครับมาอยู่ในภพที่สี่ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะเมื่อกี้องค์เกณฑ์นะอันนี้ปทุมเกณฑ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยไปอยู่กับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยกโอ้โยกเกณฑ์เยอะชิบหายเลยครับชาวลัคนาราศีตุลนะ นั่นก็หมายความว่านะครับดาวพฤหัสตรงนี้ยังอุ้มสมให้คุณนั้นได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี คิดอ่านอะไรก็แล้วแต่เมื่อจะเอามาทำจริงๆแล้วก็กลับจะมีคนเห็นพ้องมีคนคอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา ถือว่าโชคดีนะครับที่ดาวมันเดินในลักษณะนี้แล้วดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ก็เล็งไปยังเรือนการงาน ชาวลัคนาราศีตุลที่ตกงานอยู่หรือว่ารองานอยู่ออกจากงานเดิมมาแล้วแล้วรองานอยู่ก็มีโอกาสจะได้ในเดือนตุลาคมตรงนี้อย่างแม่นมั่นทีเดียวเพราะว่าดาวมันเล็งไปในทางที่ดีอ่ะนะนะครับเล็งไปในลักษณะที่ดี นะครับแต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยถึงแม้เป็นปทุมเกณฑ์แต่ก็มีความหมายเป็นนิจอยู่ด้วยนะอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเรื่องของเครือญาติญาติพี่น้องอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนนะครับชะตาในเดือนตุลาคมนะวันที่หนึ่งถึงสิบถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับการเงินการทองจะคล่องตัวชาวลัคนาราศีตุลที่นิยมเล่นหุ้นก็มีโอกาสจะได้เงินจากหุ้นนะเอาเป็นว่าหนึ่งถึงสิบดีก็แล้วกัน สิบห้าถึงยี่สิบนะครับการงานยังดำเนินไปได้อย่างดีนะครับแล้วก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า น่าจะมีการติดต่องานดีๆเข้ามา มีการติดต่องานดีๆหรืองานอะไรที่คุณมีโอกาสจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีเข้ามานั่นก็คือชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ส่วนนะครับในเรื่องของความรักดาวเจ้าเรือนความรักโคจรทับลัคนาอยู่กับดาวอาทิตย์ ชาวลัคนาราศีตุลยังหนีหนีบ่วงแห่งความยุ่งยากใจเรื่องความรักไม่พ้น การถูกจับผิดหรือการหึงหวงหรือปัญหาขัดแย้งจุกจิกงี่เง่าหรือรักซ้อนยังไม่หมดไปจากชาวลัคนาราศีตุลและในช่วงเดือนตุลาคมก็ยังเป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะต้องระวัง ระวังปัญหาจุกจิกระวังเรื่องความขัดแย้งการจับผิดต่างๆนานาชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะอืม ก็เป็นอีกหนึ่งลัคนานั่นแหละที่เตรียมไปทำสปาเท้าได้เลยมันคงจะมีบางช่วงที่ต้องเอาเท้าไก่หน้าผากเหมือนกันแหละเพราะมันมึนงงไงมันเซ็งไงหงุดหงิดไงเออเออจริงๆก็ไม่ได้พูดเล่นนะน่ะอืม นะฮะนั่นแหละเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ก็มาอยู่กับดาวอาทิตย์ นะมันเป็นคู่คู่ขัดแย้งกันมันมักจะนำเรื่องจุกจิกใจมาให้เราเสมอ นี่ก็คือชาวลัคนาราศีตุลนะในเดือนตุลาคม คนโสดไอ้เดี๋ยวก่อน <laughs> คนโสดลืมไป คนโสดจะมีแฟนชาวบ้านเขามาชอบเราสิอืม แฟนชาวบ้านเขาน่ะแม่งจะมาชอบเรา นะเนี่ยดาวเดินอย่างนี้เลยนะนั่นแหละนะยังไงก็ขอให้โชคดีก็แล้วกัน
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล